โอ้ยได้งัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ พุ่น งัดเห็ด มน
โอ้ย มันก็อยู่ ปาดมางามแท้
โอ้ยสุดยอดเลยดอกนี่
โอ้ยหมดปอเปียวบ่แม่งวางไว้ก่อน จะอ่อน จังไดเราคนมีบ้านก็สิบ่ได้เก็บเห็ดนำหมู่
โอ้ยจีมันก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใด
ไม้ไว้บ่
มันขึ้นมานำแล้วสิหมายจังใดเดี๋ยวนี้
ไม้ขึ้นมาทำแล้วติ
มื้อนี้พี่น้องจะมางามแท้ จีเห็นนี่กันที่แรกว่ามันหินไว้
เออ
เอาพิสูจน์พิสูจน์
แบบนี้มันก็ บ่ยากบ่แล้วสีเขียวใบไม้ปานนั้น
เอา
โอ้หิน
โอ
ขาวจัง้
ยเบิ่งแหน่พี่น้อง ตะเอะอยู่โอ้ย มองบ่ถึกแดดเห็นบ่ขาวๆอยู่นี่ ถึกแดดตั้งแต่หัวนิดนึงนี่ โผล่ขึ้นมาแค่นี้ก็มา ขุดเอาละเนาะนี่ละนี่ละ เนี่ยมันมาหลี
สิเก็บวางไว้ให้เบิ่ง
มันมาหลีอยู่ในป่า
โอ้ยนี่เน่าแล้วเน่าแล้วลูกมัน เน่าแล้ว
มันมาหลีอยู่ในป่าโอ้ย
เก็บวางไว้
เบิ่ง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 เอาเอาเอา
อุ้ยพี่ ลูกมัน เอายากแท้ปะ ย่านเหยียบเด้ก็สิพี่ไปแต่พี่เปีย เอ้ย ไอ้ตุปุติปินี่ล่ะ นี่ล่ะเห็นแต่ยายแอดมาไงแต่ปีกายนี่เพียโอ้ย <laughs> ก็ไปยาเพื่อใดเราก็ย่านว่าเหยียบกีมัน
เอาฟ้ามาเวียงกล่อง
พี่ ตะกี้มันไอโอ้ยตายตายตาย แต่เขาสิเอาเบิด เพื่อนเพื่อน พุ่นน่ะ
โอ
พุ่น้น่ะ ค่อย ตาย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  ไปบ่ได้ดอกข่อยย่านข่อยเหยียบกีมันยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ยเน่า โอ้ยเสียดายเน่า
โอ้ย
เน่าเน่าเดี๋ยวบ่ข่อยสิพี่ตอกนี่
เป็นแมงสัตว์
ปาดพุ่นน่ะกีมันลูกมันก็มีอีก
ช้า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 
ปาด หญ้าก็หลายพอหญ้าเดี๋ยวเอาลูกมันก่อนเนาะ ต้องเอาเมียมัน เด้อ พุ่นน่ะ งามบ่ หลายอยู่เด้ เดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ยข่อยย่าน เหยียบกีมันได้อยู่นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อข่อยสิดอกพุ่นอ้าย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 ถ้าไปใกล้ทั้งพุ่น ถ้าไปถ่ายดูลูกมันพุ่น
อืม เออ
เอาดอกเนียนบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดปาดเห็ดเกิดงามคักแท้
โอ้ยปุ่นหักโป๊ะหักโป๊ะบัด
โอ้ยเอาบ่ได้ ฮะมันเอาบ่ได้ ตาย
ปุ่นโอ้ยได้งัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
ตาย
ปุ่น งัดเห็ด มน
โอ้ย มันก็อยู่ ปาดมางามแท้
โอ้ยสุดยอดเลยดอกนี่
โอ้ยหมดปอเปียวบ่แม่งวางไว้ก่อน ว่าจุ่มนี่มันสิได้จักดอก ตาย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  ตาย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 มื้อนี้บ่ต้องไปป่าใช่มื้อนี้อยู่นี่ละ ลูกเต่ามันอยู่นี่ก็สิหลายอยู่ เอาบ่เห็น อุ้ย ตายไปป่าพุ่น โอ้ยก็เหยียบหมดเอเด็กทั้ง
<laughs>
ตาย โอ้ยเนาะ หากินคนเลย
ย่างวนไปวนมาก็เหยียบเห็ดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เหยียบจีเห็ด
ข่อยว่าคนย่านเหยียบอีหลีบัดนี้ไหม มูลค่าตีนเอาเนาะ วางไว้ก่อนจักมาตัด ได้เฮียดูพี่ เฮีย ได้ เห็ดทั้งนั้นเลยนี่ เป็นยังไงขาวๆข่อยบอกไปเหยียบเลย
จีอตัด
เอาตัวได้มาแล้ว วางก่อน เสร็จละ มองนี่นี่เด้ โอ้ย เฮ้ยเห็นแต่เขาเก็บอยู่เมืองนอกทางอื่นเนาะ โอ้ยนี่ดอกนึง
ต่างจังหวัดเขาเจ้าว่าสันโอ้ยนี่โอ้ยทางมันนี่ก็
โอ้ยหัวหลุด เดี๋ยวไปก่อน
โอ้ยพี่เด้ ว้าย
เหยียบปลาหมดเอเละพุ่นโอ้ยบักดอกนี่
โอ้ยเจ้าของย่างมานี่ก็สิเหยียบตัวนี้
ไม่ อย่าไปเหยียบเห็ดเด้อ
โอ้ยแม่นหมดตัวนี้อยู่นี่จุ่ม 3G
นี่แล้วเขาปีนฟ้าพ่นนี่กับปีนพ่นนี่จนแปลนคือเขาวาน <coughs> โอ้ย ข่อยแต่เขามาเคลียร์ปีนั้นกับยายแอนนะ ไอ้ มื้อนี้เอาบ่ไปใส่ดอกมื้อนี้เขาจะอยู่นี่แล้วเนาะ อยู่นี่แล้วมื้อนี้บ่ไปใส่
โอ้ยคุ้มค่าขนาดว่า มองนี่ มาจิ้มจิ้มเข้าไปพุ่น
โอ้ ขึ้นแน่นแท้
มันอยู่ห่างใหม่เนาะ
ขามันใหญ่
โอ้ยมันขึ้นอย่าง สะใจขนาด
สะใจบ่มามื้อนั้นเฮาบ่พอย้อนว่าท่านได้ขึ้นเนาะอ้าย
มันบ่ทันได้ถึงฤดูเนี่ยมือมันเนาะ
เออ โอ้ย ข่อยสิได้เห็ดไปแม่ข่อยกินแล้วบัดนี้
ทำมือสด
ๆ สดจังได๋ล่ะ <laughs> สดสิฮอดมื้อเมือตั้งหลายมื้อ พี่น้องมัน เด้อ มันหลายพัน โอ้ย โอ้ย ได้แต่หัว เอ้า มันทางมันดอก จังได๋มันได้แต่หัว
ขุดเอาพี่น้องเอ้ย ขุดเอา
คุณน่ะ เนี่ย โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะ มันคือ ลูกมันคือหลายแท้ ตาย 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 ลูกมัน ติดแต่มันจังได๋ล่ะ ก็ต้องดึงขึ้น โอ้ย กำลังขึ้นอยู่ก็มีอ่ะ เฮ็ดจังได๋เจ้าสิบ่ได้เข้ามาเบิ่งมื้อรุ่น
มื้อนี้พี่น้องเห็ดมันอยากออก จีมัน จีมันตัวนี้ นี่ เห็นว่าสุดยอด ดอกนี้สีสวย อยู่ห้อย เกิดอยู่ห้อยรถ โอ้ย จะแม่นงามพี่น้องเอ้ย นี่ ตุปุอยู่ บ่ทันได้กด พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาสะออนนำกัน มื้อนี้ ว้าย สมงามแท้ โอ้ย จีหนึ่งก็มี โอ้ย ลูกน้อยก็มี นี่ ว้าย คัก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  ว้าย นี่ จีนี่ก็มี โอ้ย แม่ โอ้ย นี่ จีนี่เสร็จจังได๋พวกเนี้ย ว้าย พี่น้องเอ้ย จีมัน คือสิบ่ใหญ่ให้ดอก โอ้ย จีกะ คักบ่พี่น้อง คักบ่ เบิ่งแหน่ โอ้ย สะออน สะออน งามๆ งามๆ ดอกที่สอง คักบ่ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเก็บเห็ด นี่ก็ดอกหนึ่ง พี่น้องได้เคลียร์เอา เบิ่งแหน่ จีมันอยู่ข้างล่างก็สิเฮ็ดจั่งใดบาดเทื่อนี้ โอ้ย มันก็ติดขึ้นมานำเลยไว้จีมัน โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ฮอยกินพร้อม จีมันก็ติดขึ้นมานำ ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ มาเบิ่งแหน่พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ เกือบเหยียบ ก็สิเฮ็ดจั่งใดเบิ่งแหน่ อุ้ย ปาด ปาด สะออนแท้เนี่ย เบิ่งแหน่พี่น้อง เกือบเหยียบ ขโมย ปาด โอ้ย เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ พุ้น ดอกหนึ่ง เจ้าของเพิ่นก็มีอยู่พุ้น โอ้ย สะออนเด้อ สะออนเด้อ ปันกันกิน ปันกันกิน สะออนเด้ เบิ่งแหน่พี่น้อง ปาด งามเด้อแท้ พุ้น ยังขาว เอาดอกนี้ ดอกนี้ บาดนี้ ส้มดอกนี้ ปาด อันนี้แก่แหน่จังหน่อยอยู่ เฒ่ากว่า โอ้ คัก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  เนี่ย สองดอกพี่น้อง สองดอก เบิ่งแหน่ โอ้ย ฝนกะตกพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สถานการณ์ฝนกะตก เก็บเห็ดกะเห็ด กะเก็บ ม่วน ม่วนพี่น้องเอ้ย ตรงเนี้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย จะมันคักแม่นแน่ กางฮ่มก็สิได้ พี่น้องเอ้ย นี่เด้อ เบิ่งป่า เบิ่งป่า ย่างนำทางนี่ละ ย่างนำทางเอา บาดนี้ ย่างนำทางก็เจอเห็ด นี่ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ โอ้ย มันคัก นี่เด้ นี่หนูเพี้ยน งามอยู่ตลาด โอ้ย หันห้อยปาด นี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย บ่ถืกแดด ของบ่ถืกแดดมันละขาวเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่ง พุ้น เสียงดังกึดโลด โอ้ย คอลอนอยู่ คัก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  โอ้ย พวกเนี่ย ฟาน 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 พุ้น คัก ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่ผลงานเบิ่งเนี่ย ผลงาน
แข็ง
งาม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  พู้น ห้างเอียงนี่ ดอกนี่ก็ว่าสั่น อันนี้ตี ขาว่ามัน เนี่ย มันคักมันเนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว ได้ซ้ำนี่ล่ะ นี่ก็กำลังสิแกงกินฮ้อนๆ นี่ล้างแล้ว เห็ดรวม กินเป็นยาพร้อม นี่ล่ะ โอ้ย ผลงานมื้อนี้คัก สะใจคักแน่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามชม จั่งใดก็จะพ้อกันใหม่เนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคนเนาะ